สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าขอแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถ Isuzu d-max hilander นะคะ รถ 3.0 ค่ะ ปี 05 รถกระบะสวยๆ ตัวสูงนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมขับใช้งานได้เลยค่ะ ราคา 138,000 บาทพร้อมโอนนะคะ รถกระบะเกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องเกียร์สภาพโดยรวมสมบูรณ์ดี ความร้อนปกติ หน้าเดิม ท้ายเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำค่ะ ภายในกว้างขวางสะอาดด้วย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติครบสมบูรณ์ดีค่ะ แอร์เย็น ภาษี 68 เล่มเอกสารมีครบ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เครื่อง 3,000 ซีซีดีเซลค่ะ ห้องเครื่องสวยคานหน้าเดิมๆค่ะทุกท่าน ตะเข็บซอกซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะคะ 138,000 บาทพร้อมโอนเงินสด รถอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทค่ะ สนใจสามารถโทรคุยสอบถามและนัดดูรถได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับกันก่อน ก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ